คือมีคนเล่าให้ฟังบ้าง แต่ว่าไม่ได้เห็นเป็นตัวหนังสือ แต่ว่าคือรับรู้ทุกเรื่อง คือโปรู้สึกว่า มันมีทั้งมุมที่ดีและมุมที่ไม่ดีในการใช้โซเชียล แต่ว่า คือโปไม่ค่อยแคร์ อะไรที่มันเป็น negative เท่าไหร่
อืม
จริง ๆ แล้ว
แต่อันนี้
รุนแรงเป็นเรื่องใช้ความรุนแรงอย่างเงี้ยพี่โป
เรียกว่าไม่ได้แคร์ดีกว่า ไม่ได้สนใจครับ
เราไม่กังวลเลยเหรอโปหมายความว่าถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์นี้ขึ้นมาจริงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันต้องระวังตัวเองเพิ่มขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าในมุมของโปโปรู้สึกว่าโปใช้ชีวิตมา happy คุ้มแล้วอะ
เออ
โปก็รู้สึกว่าแบบถ้ามันจะเกิดขึ้นก็มาเด็
จริงเหรอ
อ่า
ไม่เรื่องความปลอดภัยหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่ากูไม่
เรื่องความปลอดภัยอะไรเงี้ยโปหลายคน
พี่ไม่เกี่ยวนะ
อาจจะกังวล <laughs> อย่าหาเนาะ
พี่ไม้แล้ว
โปอธิบายนิดหนึ่งลูก
อ่ะพูดไป
ไม่ก็รู้สึกว่าคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เขาจะใช้โซเชียลในแบบไหนก็ได้
เออ
คือโปเชื่อว่าโปไม่ใช่คนแรกหรอกที่มันเกิดขึ้น แต่โปรู้สึกว่าถ้าเราไปโฟกัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเราใช้ชีวิตไม่มีความสุขอะ
อืม
โปไม่ทำ
เออแล้วอย่างมายพอเราเห็นข่าวอย่างเงี้ยหรือ
อ๋อไม่เลยครับ คือ
ใช้ชีวิตปกติเลย
ก็อย่างที่บอกก็ไม่ได้แคร์เลย
คือไปไหนมาไหนเราก็ปกติไม่จำเป็นต้องมีคุมเข้มให้คนมาดูแล
ปกติปกติ
คือถ้ามีแฟนๆเดินเข้ามาขอถ่ายรูป
เออเนี่ยเรามี
ได้หมดเลย
ปกติปกติครับ
ยังไม่เจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆ
ยังไม่เคยเจอแล้วแฟนๆทั่วโลกน่ารักมาก
เออ
เท่าที่เคยเจอมา
อะไรที่มันทำให้โปไม่กลัวหมายความว่าเรื่องความปลอดภัยในขณะที่เราว่างานเราขาขึ้น
คือก็อย่างที่บอกว่าแบบ คือถ้าเราโฟกัสแค่สิ่งสิ่งเดียวที่มันเป็น negative แล้วมันไม่รู้มันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นแต่เรามานั่งโฟกัสแค่เนี้ย
เออ
โปจะเดินต่อไม่ได้งั้นโปรู้สึกว่าโปก็ไม่แคร์
อ่า
เออ แล้วก็เดินต่อ
แต่ความไม่แคร์น่าจะมีความกังวลอยู่นิดๆไหมว่าเอ้ยมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้หรืออะไรเงี้ย
ไม่เลยไม่ได้คิดเลยครับ
ไม่เลยเหรอ
คือสมมุติว่าโปขับรถไป
อืม
มันก็จะมีทั้งขับแล้วปลอดภัยกับขับแล้วไม่ปลอดภัยแต่ถ้าโปไปโฟกัสว่าขับแล้วไม่ปลอดภัย
เออ
โปจะไม่มีความสุข
เออเหมือนอุบัติเหตุที่ก็ไม่มีใครรู้มันจะเกิดขึ้น
เออ ใช่มันคือเรื่องธรรมชาติอะเกิดแก่เจ็บตาย
เออ
จริงๆโฟมี fake news เยอะมากแบบจะเอาเรื่องเขาบ้างไหมหรือว่ายังไง
คือโปว่า เป้าหมายที่ระหว่างโปกับค่าย Be On Cloud ตั้งเป้าไว้คือมันไกลมาก เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันหยุ่มหยิมแล้วมันเล็กน้อยมากอะ คือเราไม่สามารถไปบังคับให้ทุกคนคิดแบบที่เราเชื่อได้ คือโปว่าโปผ่านอะไรมาก็ไม่น้อย
อืม
ซึ่งณวันนี้โปใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่า
ค่ะ
ถ้าวันนี้มันจะเป็นวันสุดท้ายที่โปใช้ชีวิตโปก็ถือว่า happy ละ
พอใช้ชีวิตสุดแล้ว
เออ
พี่มายล่ะเรามีโดนอะไรเขาบ้างไหมอะไรแบบเนี้ย แรงแรง
ไม่
จากชื่อเสียงที่มันเข้ามาพี่ใหม่อะ
ไม่โดนนะ เพราะว่าพี่ว่า
ไม่อ่าน
พี่อ่านยกตัวอย่าง Good Night ทุกคืนพี่แอบไปอ่าน อาจจะกดไลค์บ้างไม่ไลค์บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าแอบไปอ่านตลอด
อ่า
คือจริง ๆ แล้ว ต้องขอขอบคุณแฟนๆด้วยว่าคนที่ให้ความสนใจเราทั้งชอบและไม่ชอบเยอะมาก
อืมอืม
พอเยอะมากๆเองผม ไม่มีความสามารถพิเศษที่จะไปโฟกัสแค่เรื่อง negative
เออ
อาจจะเป็นเพราะ mindset เราด้วยแหละ mindset เราเป็นคนที่แบบเราแค่รู้สึกว่าสมมติน้ำแก้วนึงที่บริสุทธิ์อะแล้วมันมีอะไรหยดลงมาเปื้อนอะเราจะตักออกหรือ
อืม
เออ
กวาดมันออกก่อนที่จะแบบยกกินหรือเทมันทิ้งถ้าเป็นเรานะ
<laughs>
เออ
เพราะแก้วนั้นคือตัวเราอะ ในที่นี้คือผมไม่รู้อะอย่างนี้เพิ่งรู้เหมือนกันว่าโปถูกขู่ฆ่าอะไรเงี้ย
มันมีคนเล่าให้ฟังแต่โปว่ามัน
บอกก็ไม่เห็นเหมือนกันไม่เห็นต้นตอเหมือนกัน
เอางี้ ถ้าขู่มันนี้
คือไม่ได้อ่านเองแต่มีคนเล่าให้ฟังว่ามีนะ
เอางี้
เออ
อืม
ถ้าขู่มันมีแต่แรกๆตั้งแต่แรกๆแล้ว
อ่า
ใช่
ตั้งแต่ถ่าย KinnPorsche ตั้งแต่ trailer ตัวแรกในของทีมเก่าด้วยซ้ำแต่ว่าผมแค่มองว่า
เออ เออ
เอ้าขู่ฆ่ากูทำไมวะกูทำอะไร
เออเออ
นึกออกไหมแล้วความ make sense ในเนื้อความในภาษาในหลายๆอย่างณเวลานั้นนะผมว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะ
เออ
make sense
เออ
เขาไม่เห็นเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาคือใครอย่างเงี้ยเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่มาที่ไปเขาคือใครแล้ว
อืม
งง อะไรอย่างเงี้ยครับแต่อย่างที่บอกอ่ะพอในถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะเปอร์เซ็นต์ของเรื่องราวดีๆมันเยอะมาก
ใช่ ใช่
มัน90ไปปลายๆฮะ
มองเรื่องบวกดีกว่า
เรื่องที่ไม่ดีมันแค่1 2 3 4 5%ซึ่งถ้าผมไปโฟกัสในเรื่องลบ
อืม
เวลาผมมีเท่านี้มีจำกัดความตั้งใจของผมจะเปลี่ยนไปทันที
ใช่ ใช่ใช่
ดังนั้นแล้วไม่ใช่แค่ผมคนเดียวทั้งทีมด้วยครับ
ใช่
เออ
แสดงว่าประสบการณ์ที่ผ่านมามันสอนให้เรามีวิธีมุมมองในการมองเรื่องแต่ละเรื่องเปลี่ยนไป
ใช่
บัส
โปว่าณวันนี้พวกเราและทีมโตขึ้น
อืม
มันเลยเหมือนเราคุยกันว่า อะไรที่มันหยุ่มหยิมอ่ะเราก็จะไม่ได้สนใจมาก
อ่า
คือสมมุติถ้าเราไปตามฟ้องสมมติโปว่าเราก็จะวนอยู่กับที่แต่สิ่งที่เรามันกำลังจะเกิดขึ้นคือหนังกำลังจะเข้าวันที่24สิงหานี่แหละ
อืม อ่า
ไม่ได้ทำ
ใช่แล้วมันมีงานใหญ่ๆอีกเยอะมากอ่ะ
เออ
ทั้งปีและปีต่อๆไปอ่ะงั้นคือเราต้องเดินไปไกลมากอ่ะแล้วถ้าณวันนี้เราสะดุดอ่ะบอกว่ามันแค่ช่างแม่งแล้วก็เดินต่อ
เออแต่ว่าคู่เราก็คือจูนเหมือนกันทั้งทีมงานเราเบื้องหลังเบื้องหน้าเราคือจูนคุยกันว่าเรามองทิศทางเดียวกันแล้วพุ่งตรงไปอย่างเดียวเดิน
ใช่ใช่
ผมว่
หน้า
ใช่
าโชคดีด้วยที่ mindset พื้นฐานของแต่ละคนมีความใกล้เคียงกันในเรื่องพวกนี้แต่มันมีการจูนด้วยแต่การจูนคือการจะไปปรับเปลี่ยนมุมมองของคนเนี่ยมันยากแต่โชคดีที่คนในทีมบังเอิญมามี
ใช่
mindset ใน way สร้างสรรค์ผลงานต้องเรียกว่าการสร้างและสรรค์ผลงานไม่ใช่การมาเพื่อแบบ
ใช่
มาคือยุงกัดอ่ะไม่อยากตบยุงว่าช่างมันแล้วก็ไปอย่างอื่นเลย
ใช่ อย่าเห็นตบนะ
เรามี
<laughs> แฉว
เปรียบเทียบแต่หมายถึงอย่างที่บอกมันคือการสร้างและสรรค์ผลงานคือ
เออ
คนที่ดูตอนเนี้ยผมเชื่อว่ามากกว่า 90% คืออยากได้รับความสุขจากการดู
อืม
ดังนั้นเราไม่ไปโฟกัสที่สิ่งที่ลบ
อืม ใช่
มันเกิดขึ้นเราก็รับรู้แต่เราไม่ได้ไปโฟกัสเขา
เราอยู่อุตสาหกรรมบันเทิงเนาะเออ
ครับ ใช่ครับ
มันเป็นอะไรที่มันเป็น
อันนี้ถ้าจะไปฆ่าไปหาฆ่าคนไม่ดีดีกว่า
เออ
เอามันเยอะแยะในสังคม
เอออาทิเช่น
อืม
โอ้เยอะเลยพูดไม่ได้ เยอะเลย
<laughs> ทำไมชงอย่างนี้ล่ะ
<laughs> ไม่รู้ไงเขาพูดมาแล้วก็ชมไปก่อน
อ๋ออ๋อโอเค
จะได้บุญด้วยฆ่าคนบาปได้บุญมั้งนะไม่รู้
เออ เออ
แต่ชื่อเสียงที่เข้ามามันทำให้เราต้องปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตไหมฮะ
ก็มีบ้างครับมีบ้างเพราะว่า
ไลฟ์สไตล์
อืม
ด้วยเวลาที่น้อยลง ไลฟ์สไตล์ที่มันเปลี่ยนไปทำงานมันถี่จริงๆครับการที่จะไปทำอะไรที่แบบเมื่อก่อน
อืม
คนที่รักอิสระมากๆได้ทำก็น้อยลง เป็นธรรมชาติ
เอออยากฝากบอกอะไรถึงคนที่เขาเกลียดเราไหมฮะหรือว่าเราไม่ได้ให้แสงเขา ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ชอบก็ดูได้
เออ
ไม่ได้บังคับดูได้
เออ
เออ
ไม่ชอบก็ดูได้
แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ได้บังคับไม่ให้ว่าต้องมารักเราแต่ว่า
เออ
ผมแค่อยากไม่ได้อยากจะบอกอะไรก็เป็นตัวของตัวเองแต่อย่าลืมว่ายิ่งคิดลบเท่าไหร่
เออ
มันยิ่งทุกข์และบาปในใจ
กับตัวเอง
ของตัวเองเท่านั้น
อืม
ในความรู้สึก
เออ
บอกแฟนๆที่ยังรักแล้วก็เป็นห่วงเราแทนเรา
ก็เนี่ยอยากบอกเหมือนกันว่าแบบแฟนๆทุกที่เลยบนโลกที่แบบรักและเป็นห่วงเราและ support เรามาตลอดเนี่ยก็คืออยากให้เชื่อในสิ่งที่พวกเราเชื่อในทางที่เราเดินไปในความสุขที่เราพยายามส่งให้ตลอดเนี่ยก็ บอกเลยว่าพวกเราไม่ได้รู้สึกใดๆทั้งสิ้นกับ negative พวกนั้นเราไม่แคร์ด้วยซ้ำแล้วเราเดินต่อแล้วเพื่อที่จะส่งความสุขให้ถึงทุกคนจริงๆแต่ว่าทุกที่ที่เราไปอะไรเงี้ยก็รักตัวเองกันเยอะครับพวกเราดูแลตัวเองอย่างดี
ครับ ขอบคุณครับ
ไม่หวั่นไหวเนาะ อยู่แล้วการทำงานเพราะเราโฟกัสกับผลงานถูกไหม
ใช่ ใช่
เออ
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
เอ้า แค่นี้เหรอ
ไม่ตอบอ่ะ
โอเคครับ
ส่งให้แล้วอ่ะ
โอเค